สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเปลี่ยนบรรยากาศมาหาหน่อไม้ในสวนกันนะคะ ไปดูกันเลย อ่า เจอแล้วหน่อที่หนึ่งนะคะ การเก็บหน่อไม้ก็คือเราจะใช้มีดที่ค่อนข้างแข็งแรงหน่อยเนาะนะคะ เสียบลงไปที่โคนหน่อไม้แล้วก็ หักหน่อไม้เช่นนี้ อ่า มันก็จะได้ง่าย นี่สวยเลยทีเดียว ถ้าเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่แตกออกมาจากปล้องของต้นไผ่เขาเรียกว่าแหนงหน่อไม้นะคะ เป็นภาษาอีสานเนาะ นะคะ สามารถกินได้เช่นเดียวกัน แต่นี่เป็นไผ่เล็ก ไผ่เล็กก็จะแหนงน้อยหน่อยนะคะ แกะยากหน่อย แต่ก็ยังกินได้อยู่นะคะ ถ้าเป็นไผ่ใหญ่แหนงก็จะใหญ่หน่อยเนาะ นี่ในส่วนของไผ่ขนาดใหญ่แบบนี้ ไผ่นี้เรียกว่าไผ่กิมซุงนะคะ หน่อไม้มีรสชาติดีมากนะคะ หน่อนี้ยังอ่อนอยู่เลย เช่นเคยค่ะ เอามีดเสียบไปที่โคนหน่อ แล้วก็โยกๆนะคะ จากนั้นก็ใช้มือผลักหน่อไม้ออกนะคะ หน่อไม้ก็จะหักออกมา นี่แบบนี้ น่ากินเลยค่ะ กำลังอ่อนน่ากินเลย อ่า ถ้าเป็นแหนงหน่อไม้แกะออกมาแล้วจะมีลักษณะเหมือนทางด้านขวานะคะ อ่อนกินได้ อร่อยเหมือนกัน ส่วนหน่อนี้ จะเล็กหน่อยนะคะ ดังนั้นก็เลยใช้มีดแซะๆดินหน่อยนะคะ แล้วก็จะเอามีดเสียบตรงโคนหน่อให้ลึกที่สุด แล้วก็เช่นเคย เอามือผลักหน่อไม้ ไปด้านหน้านะคะ มันก็จะหักง่าย อ่า มาดูซิ จะหักได้ไหม โอเค นี่เลย อร่อยพอดีนะคะ เท่านี้นะคะ แค่นี้ก็สามารถเกาะแกงได้หนึ่งหม้อใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ยังพอมีแหนงหน่อไม้อยู่ นี่แบบนี้ใช้ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เดินผ่านต้นพริก ไม่ได้นะคะ ต้องแวะเก็บนิดนึง เยอะมากนะคะ เต็มไปหมดเลย เก็บสักหน่อยนะคะ เพื่อเป็นเอาไปใช้ในอาหารเมนูถัดไป หรือจะ นำไปใช้ในแกงหน่อไม้สำหรับเมนูนี้ก็ได้นะคะ เราก็ใส่ลงไปทั้งลูกเลย เขาเรียกว่าลูกโดด นะคะ จำเป็นมากในแกงหน่อไม้ของคนอีสานนะคะ นี่ หนึ่งหม้อใหญ่ๆนะคะ ว้าว กำลังเดือดเลย เรียบร้อย แกงหน่อไม้วันนี้นะคะ หอมๆผักขะแยง ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ